เงินตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก โรงงานน้ำตาลสำรองจ่าย โรงงานไหนจ่ายเท่าไหร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับ bao chon กันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องโรงงานน้ำตาลคอนบุรีสีคิ้วกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีการประกาศสำรองจ่ายของโรงงานน้ำตาลอีกแล้วนะครับ จึงนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เริ่มกันที่โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ สำรองจ่าย ห้าสิบ บาทต่อตัน ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และโรงงานน้ำตาล เค บี เอส น้ำตาลคอนบุรี นั่นเองนะครับ โรงงานน้ำตาลคอนบุรี ก็ประกาศสำรองจ่าย ห้าสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และตามมาติดๆก็ในเครือเดียวกันนะครับ ในกลุ่มโรงงานน้ำตาล เค บี เอส นะครับ คือโรงงานน้ำตาลสีคิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นปีแรกนะครับที่โรงงานน้ำตาลสีคิ้วเข้ามาอยู่ในสังกัดอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับ ก็ประกาศจ่ายสำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ห้าสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงงานน้ำตาลที่ ออกมาทยอยสำรองจ่ายกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงงานน้ำตาลคอนบุรี โรงงานน้ำตาลสีคิ้วบุรีรัมย์นะครับ ก็ ไปปรับกันได้เลยนะครับ หลังจากวันเวลาดังกล่าวที่บอซนได้แจ้งให้ทราบนะครับ บุรีรัมย์ สิบห้า นะครับ คอนบุรีและสีคิ้ว สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็มีหลายโรงงานที่ประกาศจ่ายกัน นะครับ ซึ่งค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ที่พี่น้องชาวไร่อ้อยคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลจะได้รับทั้ง อ้อยสดและอ้อยไฟไหม้นะครับ แต่เนื่องจากการปิดรอบการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ตัวเลขราคาอ้อยยังไม่ถูกรับรองและยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด เพื่อให้พี่น้องชาวไร่อ้อยมีเงิน ทุนหมุนเวียนใช้จ่ายโรงงานน้ำตาลหลายแห่งก็ได้ทยอยประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับ ของปี หกห้าทับหกหก ซึ่งข้อมูล ที่ ทราบมานะครับ ก็มีจำนวน สามสิบแปด แห่งนะครับซึ่งโรงงานน้ำตาลก็มี สามสิบเจ็ด แห่งบวกกับโรงงานเอทานอลนะครับ ซึ่งโรงงานเอทานอลสบานั่นเองนะครับโรงงานสบานะครับที่สำรองจ่ายกับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกเช่นกันนะครับการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี หกห้าทับหกหก นี้ พี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ละเขตจะได้รับเงินแตกต่างกันสำหรับบางพื้นที่แม้จะเป็นเขตเดียวกันนะครับแต่ก็มีบางโรงงานนะครับที่สำรองจ่าย ห้าสิบบาทบ้าง ห้าสิบห้าบาทบ้างหรือ หกสิบบาทบ้างนะครับก็อาจจะแตกต่างกันตามที่โรงงานกำหนดนะครับอัตราสำรองจ่ายเงินที่แตกต่างกันนั้น ก็เป็น ของโรงงานกำหนดสำรองจ่ายให้ยังไม่ใช่บทสรุปอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเงินอ้อยยังมีเพิ่มอีกนะครับหลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็จะมีเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเพิ่มให้กับพี่น้องอีกคำนวณน้ำหนักและค่าความหวาน หกเปอร์เซ็นต์ จากราคาอ้อยขั้นสุดท้ายที่เพิ่มจากราคาอ้อยขั้นต้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดการโอนเงินของพี่น้องชาวไร่อ้อยก็สามารถสอบถามได้จากโรงงานน้ำตาลที่พี่น้องชาวไร่อ้อย สังกัดโดยตรงนะครับซึ่งโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งนะครับก็ ประกาศสำรองจ่ายล่วงหน้า กันไปแล้วก็มากนะครับรวมแล้วก็สามสิบแปดแห่งนั่นเองนะครับที่สำรองจ่ายกับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านของพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานั่นเองนะครับ